สวัสดีครับ วันนี้ผมเดียว Magic Drum Filter และทีมงาน Magic Drum Filter วันนี้เรามาติดตั้ง drum filter สองเครื่องนะครับในบ่อเดียว เพราะว่าระบบกรองเนี่ยจะเป็นระบบกรองคู่นะครับ มีแยกซ้ายแล้วก็แยกขวานะครับ แต่นี้เดี๋ยวเราพามาดูบ่อกันก่อนนะครับ ระหว่างที่ทีมงานเอาของลงนะครับ อันนี้เป็นบริเวณรอบๆของบ่อ บ่อนี้จะเป็นบ่อ B-form นะครับ ประมาณร้อยตันนะครับ ทางเจ้าของบ้านแจ้งไว้ และจะเห็น ช่องกรองนะครับ ซ้ายและก็ขวานะครับ มี ไม้ปิดเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันครับ ตอนนี้เราเปิดฝากรองแล้ว ทีมงานเราก็กำลังเอา ผู้จากช่องแรกออกนะครับ จะเห็นว่าขี้ปลาเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เจ้าของบ้านแจ้งว่าต้องล้างถึงสี่ครั้งต่อวันนะครับ ล้างช่วงเช้า ช่วงกลางวัน แล้วก็ช่วงเย็น แล้วก็ ตอนมืดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่าขี้ปลาเนี่ย เยอะและก็หนาแน่นมาก นี่ขนาดล้างทุกวันนะครับ ทีมช่างก็ยก ผู้ออกนะครับ ผู้นี้จะเป็นช่องแรกนะครับ เป็นการดักขี้ปลา ตอนนี้ทีมงานก็เปิดอีกช่องหนึ่งแล้วก็ช่วยกันนะครับ สองข้างเลยครับ ซ้ายกับขวา ในการติดตั้งดัมเราจะติดตั้งในช่องแรกนะครับ จากช่องที่เรายกผู้ออกเนี่ยครับ ผ่าปูนเพื่อให้น้ำเข้าไปใน drum filter แล้วก็พอผ่านการกรองก็จะเข้ามาช่องที่สองนะครับ น้ำดีที่ผ่านการกรองแล้ว ตอนนี้ก็ให้ทีมงานช่างนะครับ ยกแล้วก็เคลียร์ช่องเพื่อทำการติดตั้ง ตัว drum filter นะครับ ขี้ปลาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยกออกมาแล้วนะครับ ทางทีมงานก็จะดูดเอาน้ำ ออกไป ทิ้งด้านนอกทั้งหมดนะครับ ในช่องกรองเราจะทำการบล็อกสะดือ โดยที่น้ำในบ่อเนี่ยจะยังอยู่ จะเห็นว่า ขี้ปลาเนี่ยสะสมเยอะมากเลยนะครับ เราบล็อกสะดือบ่อ เราจะดูดเฉพาะช่องกรองน้ำในช่องกรองอ่ะเอาไปทิ้งนะครับ แต่น้ำในบ่อก็ยังเหมือนเดิม ทีมงานก็กำลังวางแผนกันนะครับว่าจะวางเครื่องยังไงตรงไหน ระยะในการวางเครื่องเท่าไหร่นะครับ ความสูงความต่ำมีผล ต่อระดับน้ำของบ่อลูกค้านะครับ อันนี้ก็คุณหมอก็มาช่วยดูด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยกเครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเช็คระดับแล้วก็วัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์และก็ความถูกต้องของการวาง drum filter นะครับ ตอนนี้ทีมงานช่างก็ผ่าปูนช่องนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะวางตัว drum filter นะครับ จะเห็นว่าช่องเนี่ยทำเป็นตัว U ลงไป เพื่อที่จะวาง drum filter แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันเป็นช่องลอดเราจึงจำเป็นจะต้องอุดด้านล่างทั้งหมด แล้วก็จึงจำเป็นต้องผ่าตัวนี้แล้วคุณหมอบอกว่าให้ใส่เป็นท่ออุดอุดเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับ ทางทีมงาน Magic Drum Filter เป็นอีกบ้านหนึ่งนะครับ ที่เราทำงานกันมืดเลย คุณหมอก็อยู่กับเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนทำงานมืดได้ เราก็จะขอทำงานหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเช่นเคยนะครับ เช้าแล้วนะครับ เราก็มาดูกัน แล้วก็เก็บงานกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เราปิดฝาไว้ พอเช้ามาเราก็จะมาทำงานกันต่อนะครับ เพราะว่า อ่าอันนี้ลงสองเครื่องทางทีมงาน Magic Drum ทำไม่เสร็จ วันนี้เราก็เลยมาทำงานกันต่อ ก่อนที่ทีมงาน Magic Drum จะวาง drum นะครับ เราจะเก็บหินที่เราทำการผ่าปูนออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะล้างช่องกรอง ทุกครั้งก่อนที่เราจะลงเครื่องนะครับ ตอนนี้เราก็ลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่า เราได้ชักสะดือออกแล้วจะมีขี้ปลาขี้ตะไคร่นะครับ เข้ามาในช่องกรองช่องแรกนะครับ เยอะมากเลย แต่นี้พอเข้ามาในช่องกรองช่องแรกนะครับ จะเห็นว่าดัมเราเนี่ยฉีดล้างแล้วนะครับ ตอนนี้ พอฉีดล้างเสร็จปุ๊บจะเห็นมีขี้ปลาดำๆนะครับ หลุดออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
บวกกับตะไคร่น้ำค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ
ลองดูครับ เห็นไหมครับว่าจะมีขี้ปลาเนี่ยโอ้ เยอะมากครับ เราปิดระบบเอาไว้สองวัน มันหมักหมมในบ่อปลาเยอะ เราก็เลยต้องฉีดล้างค่อนข้างที่จะถี่หน่อยนะครับ คืนแรก
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งงาน Drum filter สองเครื่องซ้ายขวาสำหรับช่องกรองแยกซ้ายขวานะครับ มืดอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ส่งงานเจ้าของบ้านมืดของอีกวันหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอย่าลืม ซับสไครบ์ และกดถูกใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ เราปิดเก็บ